พวกคุณกลัวหนูไหมครับแต่เกมนี้ไม่ใช่เกมหนูนะเป็นคนที่เป็นหนูหรือเป็นหนูที่เป็นคนอ่ะสรุปมันมีหนูหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องBosChooสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องๆทุกคนเกมนี้มีชื่อว่า Ratman ครับผมเขาเขียนข้างล่างว่า Face the terror or be devoured หมายความว่าอะไรหมายความว่าเจอกับความน่าสะพรึงหรือว่าจะถูกกลืนกินเอาล่ะ เป็นเพื่อนๆจะเลือกแบบไหนกันครับและนี่คือ Ratman ครับผม โอ้โหมีข้อความไปอ่านเต็มเลยกูจะอ่านอะไรก่อนดีเนี่ยเรือดำน้ำลำหนึ่งถูกส่งไปทำภารกิจในท่อระบายน้ำเพื่อไปสำรวจเกี่ยวกับข่าวลือที่เขาเล่ากันว่ามีสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดสิ่งหนึ่งกำลังไล่กินคนไร้บ้านอยู่ซึ่งไม่ใช่แค่คนไร้บ้านแต่นั่นรวมถึงทหารด้วยสิ่งมีชีวิตที่ไม่เป็นที่รู้จักนั้นถูกเล่าว่าเดินวนเวียนอยู่ใต้เมืองในส่วนลึกของท่อระบายน้ำจงต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของคุณถ้าหากคุณต้องการที่จะรอดหรือไม่คุณก็แค่ยอมถูกถลกหนังโดย Ratman และลูกสมุนของเขาคุณเลือกเองนะ เอาแล้วไงครับผมทำอุปกรณ์ตกลงมาข้างล่าง ผมต้องเก็บมันให้หมดโอเคมีอะไรบ้าง เก็บยังไงเอ่ยจึ๊บจึ๊บโอ้โหมีทั้งกล่องมีทั้งปืนมีทั้งอะไรครับไฟฉาย มี ครีมด้วยมีมีดด้วยมีระเบิดด้วยหรือเปล่าจำไม่ได้ โอ้โหเรามีของหลายอย่างเลยนะครับมีปืนมี ครีมนะครับ มีอะไรอีก อ้าวตอนนี้มีแค่ปืนกับครีมนะครับผมโอเค เราลงมาอยู่ในท่อระบายน้ำนะครับซึ่ง มีการกล่าวกันว่ามีสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่ถูกเรียกว่า Ratman นะครับ น่ากลัวแค่ไหน น่ากลัวแค่ไหนกันเก็บยังไงเก็บปืนยังไง อยากเปิดไฟฉายอะเปิดไฟฉายยังไงครับ อยากเปิดไฟฉายมากกว่าอีกไอของพวกนี้ไม่ค่อยอยากได้มันมืด โอเคได้ไฟฉายเรียบร้อยครับเดินไปต่อ กว่าจะได้ไฟฉายต้องออกเข้าเกมไปรอบนึง มาครับ อยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉันไม่ใช่อยากรู้จังเลยว่าไอสิ่งมีชีวิตที่เขาบอกว่ามันเป็นข่าวลือเนี่ยจริงๆแล้วมันมีอยู่ตัวตนอยู่หรือเปล่า อุ๊ยอุ๊ย มีจริงอะ โอ้ยแล้วกูมีปืนนะ ไอ้หนู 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 โอ้โห กระสุนกูจะหมดแล้วยิงมึงตัวเดียว มึงเป็นตัวจี๊ดปะเนี่ยตัวใหญ่เปล่าหรือเป็นแค่ตัวลูกกระจอก โอ้โห แล้วกูกระสุนไม่พอด้วยเอาไงดีวะ หรือว่าเราควรที่จะวิ่งหนีเอาครับ เป็นมีดเป็นไฟฉายเป็น ครีมเป็นระเบิด เอาไม่มีระเบิด เอาไฟฉายก่อนละกัน แล้วก็คอยเปลี่ยนเป็นมีดนะครับ ทางซ้ายมีตัวอะไรก็ไม่รู้ แล้วจะมี อ๋อตัวเล็กตัวเล็กก็แดกกูได้ตัวเล็กก็กินกูได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเปลี่ยนอาวุธก่อน โอ้ยโอ้โหโอ้โหตายยากจังวะไอ้หนูไอ้หนู ตายแล้วเหรอ โอ้เสียเลือดไป12นะครับ จะคุ้มไหมเนี่ย ไฟฉาย มีดโอเคไฟฉายมีด ปืน โอเคถือไฟฉายก่อนทึบไปครับ แล้วผมต้องไปไหนเนี่ย โอ้โหมาอีกแล้วมาอีกแล้วมึงมากันอีกแล้วมาสู้กับกูตรงไฟนี่มา มาไหม มาสิ อ๋อบั๊กมันบั๊กอย่างนี้กูตีได้กูตีได้กูตีได้ไฟฉายก็ตีได้ไฟฉายก็ตีได้ไอ้หนูนรกโอ้โหขนาดหนูตัวเล็กมันยังตัวใหญ่เลยและไอ้หนูตัวใหญ่ตะกี้แม่งใหญ่จริง โอ้ยจะไปไหนหรอครับจะให้ผมไปอ้าย มีมีดนะมีมีดนะมีมีดนะตายไวมากเลยเวลาใช้มีด โอ้โห เอายังไงดีล่ะ โอ้โหคุณดูดิคุณดูดิอันนี้คนหรือเปล่ามันกินคนได้ทั้งตัวเลยนะ ในนี้ไม่มีอะไรนะครับสำรวจต่อไป ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน กลับมาทางเดิม ระบบท่อระบายน้ำนะ นี่เหมือนผมจะเห็นตัวใหญ่ๆนะ ไปทางขวาก่อนแล้วกัน ทางขวาอาจจะรอด ไม่ใช่อาจจะรอดอาจโอ้ยตัวเริ่มเลยครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหโอ้โหตายยากแต่ตายนะเอาสิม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 าสิไอ้หนูน้องหนู อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาก็มาดิครับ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  ตายตาย นี่กูมาเล่นเกมต่อสู้ได้ยังไงเนี่ย อ้าวติดซากหนู ต่อไปครับมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้ว เปลี่ยนอาวุธก่อน มาดิ มาดิมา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  หรือยังหมดหรือยัง หมดหรือยัง มาไม่หยุด มากันไม่หยุดเลยมาโอ้โหมันมาสองตัวมันมาสองตัวมันมาสองตัวสองตัวอีกตัวหนึ่ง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  อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งโอเคหมดหรือยังหมดหรือยัง หนูที่ไล่แดะ มึงเยอะจังเลยวะมึงแพร่พันธุ์กันเร็วเหลือเกินนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ หมดหรือยังหมดหรือยังเจ้าหนูน้อย น่าจะหมดแล้วมั้งน่าจะมากันทั้งท่อแล้วมั้งตอนนี้ เรารีบวิ่งไปเลยแล้วกันนะครับผมว่าทางนี้แหละใช่แน่นอน สรุปทางตัน ไปกันต่อครับ ทางนี้ไปไงดีมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วหยิบมีดก่อนควักมีด ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง โอ้ โห โอ้โหแก๊งหนูแก๊งหนู jerry อย่านะ jerry กูตาย man down man down กูตายเอ๊หรือว่าเราควรที่จะปาระเบิด ใส่มันเลยดีไหม เอาใหม่เอาใหม่ ก็มาดีครับมาดีครับมาดีครับ ก็ดูสว่างอยู่นะครับ อุ๊ยลงเลยได้ไหมอ่ะ อะจึ๊บ เฮ้ย แสดงว่านี่ผมผ่านมาแล้วหนึ่งด่านถูกปะ ก็มาดีครับ อยู่ดีเราก็ผ่านครับ ไปต่อแสดงว่าข่าวลือเรื่องหนูเนี่ยมันคือเรื่องจริงนะครับอันนี้คืออะไรอะ เหมือนมีการเอากระดูกมาต่อกันด้วยนะหยิบมีดครับมีดอันใหญ่กว่าเดิมหรือเปล่า รอบนี้โอ้โหปืนลูกซองก็มาดีก็มาดีก็มาดี อุ้ยมีปืนกลด้วยโอ้โหแจ่มแจ่มจอร์ด แจ่มจอร์ดสมาร์ทตอสแมสเลยอะ โอ้ ดำน้ำด้วยกูจะตายไปเนี่ย แล้วกูหายใจออกไหมออกอยู่เนาะ เฮ้ยตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะไปดีกว่าขึ้นเร็วเพื่อน ขึ้นเร็วมันจะแดกเราแล้ว เห็นแล้วตะเกีย เห็นแล้วว่าแกคือตัวอะไรอะไฟฉายอยู่ไหน เออดีดีปืนนี้มีไฟฉาย ปืนลูกซองมีไฟฉายนะครับ เฮ้ยมีเสียงเด็กร้องด้วยอ่ะ อีเวน อย่างเงี้ยเสียปืนกระบอกเอ้ยเสียปืนกระสุน ไปลูกนึงเลยครับเสียกระสุนปืนไปลูกนึงเลยโอ้ย ตกใจจนแบบว่าพูดจาไม่รู้เรื่องแล้ว แล้วเสียงเด็กคือตรงไหน ไหนคือเสียงเด็ก อ๋อเสียงกระโดดคือ เฮ้ยหนูตัวนี้นี่เกี่ยวไหม เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่รู้แหละ แต่ว่า เองจะต้องโดนพี่แล้วแหละไอ้หนู พี่เลือกอาวุธก่อนนี่แน่ นี่ตาย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตายไหมตายไหม ตายหมด ตายหมด ตายไหมกูฆ่าหนูทำไมเนี่ย ไม่รู้แหละ เดี๋ยวญาติมึงมาโอ้โหแม่งมีเยอะด้วยปัดไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันไปฟ้องแม่มันไปฟ้องแม่มัน หมดหรือยังวะเอายามาก่อนอันนี้อะไรอ่ะ จะเป็นกระสุนลูกซองนะครับ อันนี้มีประตูทับอยู่ โอเค ของตรงนี้น่าจะหมดแล้วครับ ไปกันต่อ มาครับ ดึบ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  ดึบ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  ทางนี้เหมือนจะตันหรือเปล่าเรามาสองรอบแล้วนี่ใช่ไหม แสดงว่าเราต้องไปทางนึงแน่เลยไอ้ทางที่ต้องดำน้ำไปอ่ะคุณว่าไหม ใช่เลยครับ ว้ายมีฉลามด้วยไงเนี่ย ตายยัง ตายแล้วตายแล้ว ไอ้ท่อเฮียนี้ไม่ได้มีแค่หนูแต่มันมีปลาฉลามด้วยโอ้โหกูจะบ้า ใส่กระสุนก่อน อ้าวบังด้วย ฉลามเขาเข้าท่อด้วยเหรอวะ สับสน ว้ายไอ้หลาม ว้าวเต็มเลยเต็มเลยไอ้หลามเต็มเลย ไอ้หลามเต็มเลยไอ้หลามเต็มเลยอย่าเพื่อนอย่าตายหรือยัง มีอีกมีอีกมีอีกหมดแล้วหมดแล้ว พี่ โดนไอ้หลามแดก โดนไอ้หลามแดกอยู่ในท่อกูจะบ้า กูจะบ้า แล้วกูต้องไปไหนเนี่ย ข้างหน้าเหมือนจะมีสิ่งมีชีวิตอะไรสักอย่างหนึ่ง เปลี่ยนปืนได้ไหมเออปืนกลกูมีปืนกลรอบนี้มึงโดนกูแน่ไอ้หลาม โอ้ยมีซากศพเต็มเลยนะครับ ขึ้นสโคบด้วยไม่ขึ้นหรอกยิงเลยแล้วกันนี่ ตายไหมตายไหมตายแล้วอุ้ยกระสุนจะหมดอะ กระสุนจะหมดอะเอาไงดีอะ เราเอามีดสู้กับฉลามอีกแล้วเหรอ นี่ขึ้นไปบนนี้ได้ไหม ขึ้นมาหายใจเหรอ เหมือนจะขึ้นไม่ได้นะครับ ไม่ได้ก็ลง แล้วผมต้องไปไหนครับเนี่ย เอ๊น่าจะทางนี้นะที่เราผ่านมาทางนี้แทนดีกว่า เราต้องการให้ผมไปไหนครับเนี่ยเอ๊เหมือนจะอันนี้จะเป็นทางขึ้นนะ ขึ้นเลยก็ได้ ขึ้นเลยได้ไหม ดึบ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 ไม่ใช่ทางเดิมนะ เฮ้ยผ่านแล้วครับ อะไรแล้วที่นี่กำลังจะถล่มแล้วคุณต้องไปไหน ที่เกมจะ ล่มล่มล่ม ติด อ่างติดอ่าง คุณต้องใช้อาวุธไหมตอนนี้เหมือนจะไม่ต้องใช้แล้วนะ ให้เราเดินอย่างเดียวเลย สไลด์สไลด์ไปสไลด์ไป สไลด์ไป สไลด์ไปอดิบดิบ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 เปิดไฟก็ไม่ได้ เอาเลยแล้วกันอะไรก็ไม่รู้เอ้า อ๋อนี่ยังใต้ดินอยู่ปะ โอ้ยแต่ว่ามันยังมีตัวอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะเนี่ย เราจะไม่ถืออาวุธจริงๆเหรอเพื่อน ไม่มีอะไรให้เก็บด้วยครับ อุ้ยอะไรอะว้ายเต็มเลยเต็มเลยไอ้หนู โอ้ โห โอ้โห อย่า อย่าเพื่อนรัก นั่นหนูนั่นหนู นั่นหนูไอ้เชี่ยทางตันเชี่ยทางตัน ทางตันแล้วกูต้องเดินไปไหนดีเนี่ยมันทางตัน มืดด้วยมันมืดด้วย ทางไหนได้บ้างทางไหนได้บ้างเชี่ยอะไรเนี่ยปุ่มอะไร โอ้โหเต็มเลยเต็มเลยเพื่อนรัก มีแต่ทางตัน แล้วบอสจะไปยังไงแล้วบอสจะไปยังไง แดกกูเลยไหมเอาไหมจะได้จบไป เดี๋ยวไง ผ่านเข้าไปเลยเอา ไม่ได้อีกเอา เอา เอา เอาเข้าไปเอา กูไปไหนเนี่ยถ้างั้นน่ะ ฮะ ช่างมันแล้วกันเอ้าเปิดได้เฉยเลย ไปแล้วไปแล้วทางนั้นไปแล้ว อะไรวะเนี่ย ขึ้นไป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 มีตัวอะไรตามมาไหมเหมือนจะไม่มี อุ้ย อุ้ยมันตามมานะ เทป561เทปนี้ได้ถูกกู้คืนได้และแสดงให้เห็นถึงทหารเรือคนหนึ่งกำลังหลบหนีออกจากท่อน้ำใต้ดินที่ซับซ้อนหนูกลายพันธุ์ที่เราไม่สามารถระบุสปีชีส์ได้และตำนานท้องถิ่นเกี่ยวกับ Ratman ก็ได้ถูกพบว่าอาศัยอยู่ใต้เมืองโอ๊กวิลสิ่งมีชีวิตพวกนั้นถูกพบว่าไม่สามารถที่จะฆ่าได้เลยบริษัทท่อน้ำได้ถูกแจ้งเตือนเกี่ยวกับเรื่องนี้และเรื่องก็ไปถึงหู FBI เพื่อที่จะให้มาสำรวจท่อแห่งนี้และเพื่อที่จะรอให้ท่อน้ำนี้ได้ปิดตัวลง